สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการติดฟิล์มนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา ดับเบิลยู เอ็ม ที นะครับ เป็นแบรนด์สัญชาติสวิสแต่ก็ไม่ถึงขั้นกับเป็น micro brand นะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ใหม่ที่เป็นนาฬิกา homemade มากกว่านะครับ แล้วก็ผู้ออกแบบนั้นเป็นผู้ออกแบบที่เคยออกแบบนาฬิกาสวิสจริง ๆ นะครับ แล้วก็หลายแบรนด์ด้วยนะครับ โด่งดังในสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะฮะสำหรับแบรนด์นี้นะครับ ซึ่งลูกค้าส่งนาฬิกามาติดฟิล์มกันรอยนะครับ เฉพาะหน้าปัดนะครับ เรามาดูขั้นตอนคร่าวๆกันนะครับ ในการติดฟิล์มแล้วก็ขั้นตอนการเกลี่ยฟิล์มนะครับ เพราะว่าเรือนนี้ไม่ได้ติดทั้งเรือนนะครับ แต่เป็นการ custom ฟิล์มนะครับ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้าแล้วนะฮะ นาฬิกาของท่านนะครับสามารถส่งมา custom ติดใหม่ได้นะครับ หากมีฟิล์มลอกล่อนนะครับ เรารับประกันฟิล์มเป็นเวลา หนึ่ง ปีนะครับ ในการ warranty ฟิล์มนาฬิกานะครับ ทุกแบรนด์ทุกครั้งที่ติดนะครับ ให้เก็บใบเสร็จไว้นะครับ นั่นคือใบรับประกันฟิล์มของทาง Modify Watch แล้วก็นาฬิกาไม่ใช่เฉพาะแบรนด์นี้แบรนด์เดียวนะครับ ในวันนี้นะครับก็จะมีแบรนด์อื่นที่เสริมเข้ามาด้วยนะครับ ก็จะเป็นนาฬิกาของ Omega X Watch นะครับ ก็เข้ามาหลายเรือนเช่นกันนะครับ เหมือนกับลูกค้าเจ้านี้นะครับ ก็ส่งนาฬิกา Omega X Watch มาประมาณ เจ็ด เรือนนะครับเพื่อส่งมาติดฟิล์มกันรอยที่หน้าปัดนาฬิกานะครับ เป็นฟิล์มจุดเดียวนะครับ แต่ว่าจะมีอยู่เรือนหนึ่งนะครับที่ลูกค้าไม่ได้ติดฟิล์ม แล้วก็นำไปใช้งานนะครับทำให้พลาดเจออุบัติเหตุนะครับ ในการหน้าปัดมีรอยลึกพอสมควรนะครับ จึงได้ส่งมาให้ Modify Watch นั้นขัดหน้าปัดลบรอยออกก่อนนะครับ แล้วก็มาดูเมื่อขัดหน้าปัดเสร็จนะครับ รอยขีดข่วนที่เป็นขนแมวลึกนะครับ ก็จะหายไปนะครับ แล้วก็เรือนนี้นะครับโดนมาหนักพอสมควรเหมือนกันนะครับ เป็น Omega X Watch Mission to the Moon นะครับ ก็คือ Snoopy นะครับ เมื่อเราขัดลบรอยเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เอามาติดฟิล์มนะครับ หลังจากนั้นลูกค้าก็ได้เลือกสายเปลี่ยนสายด้วยนะครับ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์ทุกเรือนพร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้านะครับ และถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจบริการติดฟิล์มนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ สามารถส่งงานไปทำได้ที่ Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมดิฟาย ขีด วอช ดอท คอม นะครับ หรือสามารถเดินทางมาติดฟิล์มที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ พิกัดร้านอยู่ถนนยานนาวาตัดใหม่พระราม สาม เราจะมีคลิปติดฟิล์มอย่างนี้ลงทุกวันนะครับ พร้อมกับเล่าประวัติศาสตร์นาฬิกาที่ service ให้ทุกท่านฟังนะครับ ฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ